วัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม ในขั้นตอนนี้ให้ตั้งสมมุติฐานว่าถ้าหยดน้ำกลั่นลงไปที่หินปูน จะมีการเปลี่ยนแปลงแตกต่างจากการหยดกรดซัลฟิวริกเจือจางหนึ่งหยดลงไปที่หินปูนหรือไม่ เพราะเหตุใด ก่อนทำการทดสอบให้ทำความสะอาดหินปูน เช็ดและผึ่งให้แห้ง ในการทำกิจกรรมเพื่อตรวจสอบสมมุติฐาน ให้หยดน้ำกลั่นไปที่หินปูนก่อน สังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น และบันทึกผลการสังเกต จากนั้นเช็ดก้อนหินด้วยผ้าให้แห้ง และค่อยหยดกรดซัลฟิวริกเพื่อทำการทดสอบ สังเกตการเปลี่ยนแปลง และบันทึกผล ถ้ากำหนดให้ก้อนหินปูนแทนหินปูนที่อยู่ในธรรมชาติ กรดซัลฟิวริกแทนฝนที่ทำปฏิกิริยาเคมีกับแก๊สบางชนิด จนเป็นสารละลายที่มีสมบัติเป็นกรดเล็กน้อย ปรากฏการณ์ใดในธรรมชาติจะเกิดขึ้นเนื่องจากปัจจัยดังกล่าวนี้